เขาก็เปิดดูแผลอาทิตย์หนึ่ง แล้วแผลมันดีขึ้นมันเนื้อมันแดงเนื้อมันเต็มไม่ต้องตัดแล้วแผลดีขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายมันดีขึ้นเยอะ
เป็นไทรอยด์มีพิษก็มีอาการอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มึนหัวแล้วก็ ใจสั่นให้ลองทานผลิตภัณฑ์ดูก็รู้สึกว่า เช้าเราตื่นขึ้นมาใจไม่สั่นเหมือนเมื่อก่อนนี้เวลาลุกแล้วก็ไม่มึนหัวเท่าไหร่
มะเร็งหลังโพรงจมูกระยะที่ 3 ก็มีแผลที่คอจากการฉายแสงสุกเครื่องดื่มของเจนี่ฟู้ดเนี่ยค่ะไม่ถึงเดือนอะแผลที่คอก็ยุบไม่เวียนหัวขาที่ว่าชานอนยิบยิบยิบเหมือนจะเป็นอัมพาตอีกเสี้ยวก็ไม่เป็น
เป็นเบาหวานขึ้นสูงมาก เวียนหัวหน้ามืดเลยนะพี่นะเยี่ยวเสร็จเช้ามาดูนี่เม็ดมดนี่เต็มเลยพี่แต่ผมทานเจนฟู้ดแล้วโรคประจำตัวที่ผมเป็นอยู่ทุกวันนี้คือทุกอย่างปกติหมดแล้ว
เป็นความดันต่ำแล้วก็จะหน้ามืดมันจะปวดหัวเวียนหัวตลอดถึงเนี่ยมาเจอ เจนี่ฟู้ดตอนนี้โอ้โหพี่ทั้งกวาดทั้งถูทำกับข้าวได้สบายแล้วเนี่ย มีแรงขึ้นพี่ยอมรับอะยอมรับจริงๆว่าสุดยอดจริงๆ
เป็นโรคความดัน ตอนเวลามันเป็นหนักๆอ่ะมันเวียนมากอ่ะมันเวียนมากมันจะวูบไปอ่ะกินเอนไซม์ตัวนี้แหละพอเราไม่ได้กินตัวนี้แล้วเรามันเปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะชีวิตมันก็ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมาค่ะ
เป็นโรคเกาต์พอตอนนั้นแย่เลยทำงานก็ไม่ได้ <laughs> ก็จะลุกได้เป็นครึ่งชั่วโมง ผมมากินเอนไซม์เนี่ยหายขาก็เดินได้แล้วก็เดินได้ขี่รถเครื่องก็ได้เกี่ยวข้าวผมก็เคยเกี่ยวว่า2 ไร่ภาษีเนี่ยผมเกี่ยวคนเดียว
เป็นโรคสะเก็ดเงิน 14 ปีแล้วครับ หมอโรงพยาบาลเอกชนหลายๆโรงพยาบาลเขาบอกโรคนี้รักษาไม่หายทานอยู่สักประมาณไม่ถึงเดือนแหละรู้สึกได้ด้วยตัวเองว่า ใช่เป็นอันนี้แหละที่มันทำให้เรา ดีขึ้น
เป็นโรคหัวใจ หัวใจนี่แบบเต้นแบบว่า ไม่ไหวละต้อง ผ่าตัดเพื่อนแนะนำว่าลองเอนไซม์ไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็ลองดู เคย เสียดอยู่บ่อยๆตอนนี้ไม่ค่อยเสียด
หมอบอกเป็นเบาหวานคุณจะต้องกินยาไปตลอดชีวิตคนเราเนี่ยถ้ากินอาหารเสริมหรือสมุนไพรถ้ากินเอนไซม์ร่วมไปด้วยเนี่ยจะเร็วผมตื่นมาผมไม่ปวดหัวงัวเงียการที่หน้ามืดตามัวหายความ คล่องตัวมากขึ้น
เป็นหัวใจโตฮะมันแน่นหายใจไม่ออกเหนื่อยฮะมันหายใจนี่ก็เหนื่อยนะพูดถึง
รู้จักเอนไซม์ได้ยังไง
เพื่อนบ้านเขาแนะนำฮะ ก็ต้องลองใช่ไหมฮะ มันจะไม่เหนื่อยมันก็ มีแรงเหมือนคนปกติอะตอนเนี้ย
เราเป็นหอบ 50 เมตร จะเดินไปที่รถ เดินไม่ได้อะเหนื่อยหายใจไม่ออกมันแน่น แล้วก็ลองดูเอนไซม์เนี่ยเจนิฟูเนี่ยร่างกายเราดีขึ้น ถ่ายปกติไม่เป็นอะไรไม่เหนื่อยง่าย
เขาบอกผมว่าโรคนี้อยู่ได้6 เดือน ผมบอกตรงๆนะทีแรกไม่คิดว่าหายคิดว่าหยุดมันไว้หยุดมันเอาไว้แต่ไม่คิดว่ามันจะหดหายไป ไปตรวจเลือดถ่ายเอ็กซเรย์ปอดอะไรพวกนี้เขาก็ไม่เห็นเขาบอกว่าปอดก็ปกติเปลี่ยนเป็นคนละคนกัน
โรคไตเหนื่อยหายใจไม่ทัน หมอจะให้เราเจาะล้างหน้าท้อง พอมาเริ่มมากินตัวนี้แล้วก็มันก็ดีขึ้นตามข้อตามอะไรเงี้ยไม่ปวด
ไม่ปวดแล้ว
แล้วไม่บวมแบบเดินสบาย
สบาย อืมไป
ไปไหนก็ไปได้
ไตเหลือ 15% นะ ระยะสุดท้ายแล้ว อีกประมาณกลางๆปีก็ต้องฟอกเลือด
อืม
ก็มีเอนไซม์แต่จะลองดูเนาะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ปัจจุบันตอนนี้ฟอกหรือยังคะ
อ๋อยังไม่ฟอก